สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในหน้าเว็บหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Pokedraw นะครับผมก็คือการวาดรูปนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีเวลาให้เราวาด 45 วินาทีนะครับซึ่งเราจะต้องวาดรูปเนี่ยเดี๋ยวดูสภาพ <laughs> ดูสภาพโปเกมอนนะครับเนี่ยวาดโปเกมอนนะครับผมมันจะมีภาพแบบว่าต้นฉบับมาใช่ไหมแล้วเราก็ต้องวาดให้เหมือนที่สุดนะครับผมโอเคดูผลงานคนอื่นเป็นไงโอ้โหระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคดูโอ้โหแต่ละคนนี่ยังกับอนุบาลนะครับผมมาเลยมาครับโอ้โหตัวแรกนี่ผมก็ไม่ใช่แฟนของโปเกมอนสักเท่าไหร่นะครับก็จะวาดไปก็แล้วกันนะครับตัวแรกก็จะมีเขานะครับแล้วก็มีหน้าออกมานะครับแล้วก็มีเขี้ยว โอ้เอาให้เหมือนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็แล้วกัน มันไม่มีแบบระบายสีนะมันมีแค่แบบว่าให้วาดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับผมโอเคสภาพมันก็เลยจะเป็นเหมือนแบบเหมือนของคนอื่นที่เขาวาดกันนะครับ <laughs> โอเคนี่ประมาณนี้นี่ โอ้เหลือ20วิแล้ว เร็วเร็วโอ้ยถือว่าสวยอยู่นะอันนี้ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคแต่ไม่ใช้จะดีกว่านะฮะโอเคครับเราวาดคลีบเฮ้ยเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นเฮ้ยแต่แค่นี้ก็สวยแล้วอะ คือดี นะครับดีทำตาสีขาวโอเคขาวตรงไหนวะเนี่ย โอเคครับอันนี้มันมีให้ save ด้วยกูขอไม่ save ดีกว่านะสภาพนี้ save ไปให้ใครดูวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนแมวเลยครับโอเคแมวสีอะไรวะมันออกสีเหลืองๆโอ้แค่เลือกสีนี่ก็ล่อไปหลายนาทีแล้วครับโอเคครับเราจะวาดมันก็แล้วกันโอเคมันมีแต่สีส้มอ่ะทุกคน เอาวาดไปก่อนนี่คือหน้ามันแล้วตรงกลางนี่จะเป็นสีแดง นี่ แล้วก็สีขาวแล้วกันนะสีขาวอันนี้ <laughs> มันขาวตรงไหนสีเทาชัดๆโอเคครับเราวาดไปก่อนวาดมันเสร็จไปก่อน ปึ๊บมีดากเอ้ยมีตูด <laughs> โอเคครับแล้วก็วาดอย่างงี้ครับ ยังไงวะเนี่ย วาดไปเลย กำลังก้าวขา โอเค หมาก้าวขาหมาก้าวขาไอ้ก้าวขาหางม้วนๆนี่ โอเคเรียบร้อยโอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวต่อยมวยบัวขาวนะครับโอเควาดเลย อุ้ยนี่วาดง่ายอยู่วาดง่ายอยู่ มาแล้วก็เป็นงี้ครับเราวาดหน้ามันก่อน หน้านี้ทำปากแบบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นนวมนะครับนวมระบายสีนวมไป แล้วก็เอาตรงนี้ด้วย แน่เอาสิผิดสีโอ้ยลบออกไม่ได้ด้วย ผิดสี เอาแขนยืดไปแล้วก็วาดนวมตรงนี้ครับโอ้โหเหลือ18วิ18วิ 18 วิเองโอเคเราวาดตามก่อนดีกว่าทุกคน ตา นี่ครับตานี่เท่เท่ เท่ แล้วก็ชุดสีม่วงโหเป็นปะเนี่ยโอ้โหได้แค่นี้เองอะโอ้โหตัวนี้รายละเอียดมันเยอะครับ <laughs> แล้วเมื่อกี้กูยังบอกง่ายนะครับผมคือสับสนในตัวเองอุ้ยตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายอยู่ง่ายอยู่สีม่วงสีม่วง นี่ครับไอ้เกิกทำทรงผมไปหูแล้วก็มีตัวนะครับแล้วตรงนี้เป็นแขน เว้ยง่ายอยู่ นี่ครับปึ๊บแล้วก็นี่ ใส่ขาไป ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นขากำลังก้าวขา นะครับผมโอเคแล้วก็ตาออกสีส้มๆนิดนึงเราจะเอาสีนี้ก็แล้วกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดวงตาสีดำ เฮ้ยสีดำสิ เฮ้ยสีดำสิ บางทีมันกดไม่ได้ครับกดไม่ไป นี่แล้วก็ปากสีขาว นี่มีเส้นมีเส้นเหลืออีก7 เหลือ6 วิโอเคได้แล้วโอ้สวยอยู่พอสมควรอันนี้น่าจะดูดีที่สุดเท่าที่วาดมานะครับ โอ้และอันนี้โอ้โหอันนี้ แม่งโคตรยากเลยครับโอเคเราจะเอาสีหรือว่าสีนี้ก็แล้วกัน ม้า ม้าครับม้า ใส่ขาไป ใส่ขาไปเลยโหณตอนนี้ครับเราจะว่านี่ม้าหรือหมาวะเนี่ย โอเคใส่ไป <laughs> เหมือนม้าแบบม้าแคระ นะครับโอเควาดไปก่อนเลยแต่ว่าเราจะเอาแบบเท่ๆอยู่ตรงที่ไฟนี่ไฟนี่ต้องเท่เลยครับผม แบบไฟอันนี้ไม่เหมือนแบบไฟเท่แล้วไม่เหมือนไฟคอกม้าจะตายไงก็ไม่รู้นะฮะ ม้าเนี่ยเหมือนโดนไฟเผาไงก็ไม่รู้ครับโอเคเราวาดม้าไปก่อนนะฮะระบายสีระบายสีดวงตาที่ขาดไม่ได้เลยดวงตาสีส้มเว้ยเท่เท่ ครับจากนั้นก็ใส่รายละเอียดไป <laughs> ยังมีหน้ามาใส่รายละเอียดโอ้โหเหมือนไหมทุกคนโคตรเหมือนนะครับต่อไปเหมือนก็บ้าแล้วอุ้ยอันนี้เหมือนเป็นร่างแรกของไอตัวเมื่อกี้เลยว่ะใช่ไหม โอเคครับเราก็วาดก่อนเลยสีดำๆอย่างงี้ขามานะครับขามา วาดไป วาดไป <laughs> เหมือนเก้าอี้เลยว่ะ โอ้วาดไปเลยหูแล้วก็วาดดวงตาครับ ผมว่ามันไม่เหมือนม้าเลยมันเหมือนหมาอย่างงี้ไม่รู้แล้วก็วาดไฟไฟ สีมันไม่เปลี่ยนให้เหรอทุกคนโอเค วาดไฟไฟหัวเป็นไฟนะหัวร้อนหัวร้อน ม้าหัวร้อนโอเคครับสีเหลือง ประมาณนี้สีเหลืองสีแดงผสมกันนะครับเฮ้ยเหลือเวลาอีกนิดเดียวเอง เร็วหางเป็นไฟ หางเป็นไฟเร็วๆโอ้สวยอยู่เหมือนกันอันนี้ นี่คือแบบสวยสุดแล้วนะครับผมแบบว่าแม่งสวยแค่นี้แหละนะฮะอุ้ยตัวนี้เป็นหัวกะโหลกว่ะมันเท่ว่ะทุกคนหน้ากากแม่งเท่มากเลยครับวันนี้ครับแล้วก็ใส่หน้าไปครับ นี่ จากเท่ๆนี่กูวาดหายเท่เลยครับ <laughs> มีจมูกตรงนี้ครับแล้วก็มีตรงนี้เป็นตา โอเค แล้วก็ด้านในนี่เป็นสีไอ้นี่ของมันนะครับโอเคเราระบายสีเลยมันน่าจะมีแบบระบายสีนะอันนี้มันไม่มีนะครับ โอเคครับแล้วก็วาดตาอย่างนี้นี่ แล้วก็วาดตัว โอเคตัวครับตัว ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคแล้วก็ถือกระดูกนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าถือไปโจมตีหรือถือไปแทะนะฮะอันนั้นไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาใช่ไหม โอเคเว้ย ไม่เห็นจะสวยเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย แล้วก็มาดูตัวนี้โหตัวนี้นี่เป็นแบบว่าเหมือนกึ่งปลากึ่งแมวไงก็ไม่รู้นะ เอาสีนี้ก็แล้วกัน นะครับมันจะเป็นเขาเงี้ยครับเขาแหลมๆเขาแหลมๆแล้วก็มีตรงนี้ นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นออกสีเหลืองๆโอเคครับ มันไม่ใช่สีเหลืองหรอกแต่มันไม่มีสีให้เลือกนะฮะก็เลยต้องวาดเอาสีนี้นะครับผม โอเคแล้วก็วาดหน้าไป หน้านี้เป็นเหมือนเบชิต้านะครับ โอเคครับแล้วก็วาดดวงตา ดวงตานี่สีดำไปก็แล้วกันง่ายๆแล้วก็มีปาก <laughs> แล้วก็มีอะไรไม่รู้ที่มันแบบ กลางหัวออกมาโอเคเหมือนแบบไดโนเสาร์ที่มันแบบแผ่แม่แบ้เอ้ยแผ่แม่เบี้ยนะฮะโอเคแล้วก็วาดไปเลย หาง เวลาโอ้ได้แค่นี้เองโอเคเดี๋ยวไปดูรูปสุดท้ายกันดีกว่านะครับอุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยจะกับเส้นมาม่านะครับโอ้โหวาดไปเลยโอ้แม่งวาดยากเนี่ยต้องวาดเป็นเส้นๆนะครับผม โอเคโหเส้นหมี่กูหิวเลย เหมือนบะหมี่เลยครับ วาดไปวาดไป แล้วก็วาด วาดเป็นเส้นๆพอครับให้มันดูเป็นเส้นๆ นะครับผม โอเคแล้วก็วาดดวงตาไป ดวงตา นี่คือดวงตานะครับเหมือนแล้ว แล้วก็เท้าสีชมพูเอ้ยสีน้ำตาลกูมองไงสีชมพู พูดผิดนิดนึงนี่ครับขา เฮ้ยผมว่าเนี่ยสวยสุดแล้วนะเท่าที่วาดมาเนี่ย มันยังมีอันสวยอีกเหรอวะขี่วาดไปเลยนี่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 เทไปเทไปโอ้โหนี่ครับ โอเคโหเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูแกลเลอรี่คนอื่นบ้างไหมดูรูปนี้ครับดูรูปนี้ เดี๋ยวเราลองดูรูปตรงนี้ดู นี่ไงโหนี่คือผลงานของคนอื่นนะครับผมโอ้โหเยอะแยะแหละดูดิโห เท่าที่ดูเอ้ยนี่มันวนแล้วเนี่ยโอเคครับก็สำหรับ Pokedraw นะครับผม Pokedraw นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน